ไฟเบอร์สิ่งที่คนกินผักรู้แต่อาจจะยังรู้ไม่หมดนะคะ พวกเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วล่ะว่ากากใยอาหารเนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เราสามารถได้รับกากใยไฟเบอร์เนี่ยนะจากการกินผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าผักที่พวกเรานิยมทานกันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผักกาดคะน้ากะหล่ำปลีบรอกโคลีหรือว่าผักบุ้งเนี่ยนะคะ ปริมาณไฟเบอร์มันน้อยมากๆเลยทุกคนนะคะ ถ้าเรากินแค่หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยกากใยอาหารนะไฟเบอร์เนี่ยเราจะได้รับกันไม่ถึงสี่กรัมเลยนะ แต่มันย้อนแย้ง เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยนะต้องการไฟเบอร์วันหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อหนึ่งวัน เท่ากับว่าถ้าเรากินผักอย่างเดียวเนี่ย เราจะต้องกินผักกันเป็น หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะคะทุกคน แต่มาถึงตอนนี้ไม่ต้องตกใจแล้วนะทุกคน อย่างที่บอกว่าเราสามารถได้กากใยอาหารจากอย่างอื่นอีกก็ได้นะ ใครคองแล้วนะคะ กากใยอาหารเนี่ยจะมีอยู่มากๆเลยในธัญพืช ซึ่งข้าวโอ๊ตเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ มีกากใยอาหารแบบมากเลย เพราะว่าข้าวโอ๊ตแบบหุงเนี่ยนะไม่ผ่านการขัดสีนะคะ การที่เรากินข้าวโอ๊ตหนึ่งร้อยกรัม เราจะได้รับกากใยอาหารหรือกากหรือไฟเบอร์เนี่ยนะ เต็มๆไปเลยอยู่ที่ แปดจุดหก กรัมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เราสามารถนำข้าวโอ๊ตไปทำเป็นเมนูอื่นได้อีกเยอะแยะมากๆเลยนะทุกคน ยังไงแนะนำให้ทุกท่านทานอาหารให้หลากหลาย ทานอาหารให้ครบหมู่นะคะ แล้วก็ขอฝากข้าวโอ๊ต Verre nine ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในมื้ออาหารของทุกคนด้วยนะคะ